สวัสดีครับวิถีพรานหมีวันนี้นะครับพรานหมีก็จะพามาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับในช่วงเย็นๆประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ผมก็จะพามาดูชาวบ้านหากุ้ง นะครับ เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับที่อยู่ในแถวแถวอ่างเก็บน้ำ ใกล้ๆหมู่บ้านพรานหมีนะครับ ช่วงเย็นๆแบบนี้บรรยากาศดีๆนะครับ ก็จะพามาหาซ่อนกุ้งหาเล่นน้ำนะครับนี่คุณลุงก็ มากับหลานคุณลุงนะครับ ก็พามาหาอยู่หากินในช่วงเย็นๆนะครับนี่ วิธีการหานะครับก็ไม่ยากเลยก็จะเเข้าไปซ่อนประมาณนี้เลยนะครับนี่
หาซ่อนตามรากไม้นะครับ จะได้หรือเปล่า
ก็
บ่ได้บ่โด่งฮะ
หาตามพุ่มไม้นะครับ
ได้บ่บ่ได้
ตรงไหนมีพุ่มไม้
บ่
เด้สองโตนะ
ใหญ่ๆ มีแหนมีรากไม้เยอะๆเราก็จะเข้าไปหาตรงบริเวณนั้นนะครับ
เออได้ทำนี้เลยนี่ โอ้ลื่นพุ่นเนาะ
ลงพลาก
ถ้าเราดวงดีหน่อยนะครับ
โอ้ยเทละสองกำนี่สองกำสามกำ
เราก็จะเจอกุ้งที่มันค่อนข้าง
ปอ
นี่
โอ้โห เยอะนะครับ
เขาสร้างมา
แต่ว่าบางพุ่มบางเง่าบางอะไรมันก็ไม่ค่อยมีกุ้งนะครับ
อ๋อมีคนมาซ่อนก่อน
เวลาได้กุ้งแกก็จะ เอาใส่ข้องนะครับ ผมมาเจอพอดีนะครับผมก็เลย
มีแต่กุ้งบ่ที่ถือ
ลงมาถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับ
เออกุ้งเลย
ในเมืองอาจจะไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับ แต่วิถีชีวิตแถวบ้านนอกก็ค่อนข้างที่จะ
เลย
เห็น
โทมโหวุ้นสบ่
ได้ทั่วไปเลยนะครับ กับการหาอยู่หากินวิถีชีวิตประมาณนี้นะครับ
โอ้
โอ้โห
มันลงเนี้ย เดี๋ยวมันมีกุ้งเนาะเขาเอาสวิงตากเข้าไปมันจะดองบลาบบลาบรถเลย
โอ้โห
ฮะบ่มีฮดกุ้งดองนะ กุ้งดองบ่มี
น่าจะมีคนมาซ่อนตั้งแต่เมื่อเช้านี่บ่
เออนี่ห้อยเขาซอดนี่นะ ห้อยเขาไปซอดโอ้ยเด็กเข้าไปกุ้งบลาบบลาบบลาบเลย อ่ะตอนสวิงเขาบ่ได้มันหาไม้นี่นะ นี่บ่ได้ โอ้ยจะมันบ่ดู คนมาชอด ชื่อว่าบ่หลาย อืมบ่หลาย อันเก็บอันนี้ เก็บอาไกลอาสิ อ่ะ
บางทีก็ลงลึกบ้างนะครับ ตื้นบ้างนะ ปะปนกันไปนะครับ ตรงไหนที่มี มีแหนหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดเยอะๆนะครับ คุณลุงก็จะซ่อนสาหร่ายขึ้นมาเพื่อที่จะหากุ้งนะครับนี่มา
รู้เก็บคือมันยิ่งเขาโยม
เดี๋ยวจะพามาดูกุ้งแถวอ่างเก็บน้ำนะครับว่า มันมี
เอ๊ะ
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ประมาณไหนนะครับ นี่ก็จะเลือกสาหร่ายหรือว่าแหนบ้านผมเรียกว่าแหนนะครับ
ไปเก็บเอาของสิละ
ออกจาก ออกจากกองนะครับ นี่เราก็จะเห็นกุ้งนะครับที่กำลัง
ใหญ่ได้เห็นแบบนี้
ด่องไปด่องมานะครับ ก็จะทำการหาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ากุ้งจะหมดนะแล้วเราค่อย
โอ้แต่ขนาด
เอ่อย้ายไปหาตรงบริเวณที่อื่นนะครับ
ตัวใหญ่กุ้งมันอยู่ป่าไหนนี่นี่
บ้านละกรรมใดบ่บ้านละกรรมนี่
อะไร
กุ้งนี่
เออมันคนบกวนป้าไปเนี่ยได้เลย อันนี้มัน แหน่มันตื้นอันนี้มันก็ได้ซ้ำนี้แหละ มันเคยได้แหน่นั่นเขาวอกเอาหลุดจับจับหลุด หุบมาหลุดเด้อ ชวนพ่อได้เมื่อกินแรงว้าโอ้โหบ่ได้ซื้อเขาดีนะ
เอ้ยเราได้ขายหมดแล้วนี่
มันก็บ่พอขายได้ละ
โอ้ยสองสามมกเลย พอได้ขายยังได้สามมกแล้วนี่ก็ได้ เป็นห้อยเขาซ่อน มิดสมอจอยจัดนี่แต่กุ้งน้อย
กุ้งน้อยกุ้งแบบนี้มันจะรอดนะ กุ้งน้อยนี่นะแหมไปโย่ไปยิงเขาเจอ เอาตรงนี้เลยนี่น้อยเขาก็เก็บเอา โอ้ยโยขานได้
<laughs> เงี้ยนั่นแหละ
ก็มันขึ้นโดนขึ้นก็ขึ้นนะ แล้วเขาบ่ชอบนี่สิโอ้ย บ่ โด่งบลอบบลอบบลอบเออได้กะ เงือกมาลองที
มิด
โอ้ยได้น้ำตู่ คองมันไหม มันเอาอะไรนี่แค่นี้
อะบ่ลงแล้วนะ
โอ้ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ เห็นดอกกุหลาบกุหลาบวันนี้เลยนะครับนี่
ดองอยู่บ่นี่
เออ
โอ้ เอ๊ะจังสิคืออยู่นี่
เนี่ยเห็นอันนี้ก็คือ นอนเห็นบ่
อืม
ไปแล้ว
บาลกรรมเนาะนี่
อืมบาละกำหมดเลยนี่
มาอย่างดำๆนี่เลย
มาอันนี้เลยนี่ ต้องเก็บออกไปบ่ได้ เห็นอันนี้สิโอ้
อืม
ป่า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 
ปลานิล ปลาสูตร
ประสูตรแม่ประสูตรเลยเนาะ ฝนที่ตกบ่ อืม ตอนหมดบาด โอ้ยมื้อใดนั้นมาชวนเด้อว่ามื้อนี้ผัดโตว่าสิบ่ได้มา มันจะอีนูดมันจะมา
มันเพื่อ
มันจะมาเก็บ ผู้มีบ่
กำบาละกำสิบบาทสาบาทบ่ซ้ำนี่
เออเช้าไปเลย
<laughs>
บาทละเช้าจังวะ
อืม บาทละซาว เพื่อเก็บเบอร์ไม้ออกพอแห้ง
เก็บอะไรนี่มันเอาง่ายไอ้ปากมันหินไปนู้น
เอาไปกอยเนาะโอ้ย
อืม
คักเติบ กุ้งเต้นครับกุ้งเต้น
อืมกุ้งเต้นนะ
เต้นใส่คลองแล้ววันนี้
เสร็จใส่คลองน้ำหวาน เมื่อเราเก็บไปนี้มันเราเลือกกับบุหลายนะเมื่อเขาเลือกกับบุหลาย
อืม
อืม เมิด เนี่ยจะลงมาได้
ซ้อนขึ้นพีแล้ววัน
นอนเมียบ ที่ดินเด้อตัวนี้สิ ถือแล้ว ถ้าซ้อนหลำตัวนึงเราบ่พอถือไหนนะ
โอ้
อ่าไม่อยากถือไหนนะได้อยู่
บ่คือบาทแรกเนาะ
เออบาทแรกนะโอ้ยมันบ่ทันได้เตะเนาะ มันยังเป็นก้อนอยู่เลย มันยิ่งเขาจะดูเก็บที่
ได้ไหม
ได้อยู่เหรอ มึงเลือกจะหัวใจกับกูมา มือบ่อ่าน
ขอนเก็บเลย
มือ การเก็บถูกคือบ่ได้เก็บโนมี
เก็บอยู่
คือมีแต่กูเก็บสวิงมัน อืมไปบันไดอย่างนี้มา
อืม
นี่เพิ่ง
อืมตก ไอ้หัวไม่มันมาซ่อนตัวเล็กนี่หัว
กลางนี้มันฮ้อนมัน
ตกบ่ได้ โอ้ยแหงก็ลงมาได้ แก้มไปแล้วลงบ่ได้ โอ้ยอุ้มลงบ่ได้ครับ ลงบ่ได้มาเลิกป่านนี้สิน้องนี่
เป็นที่เป็นแล้ว
เลิกไปได้ มันซ้อนซ้อนพูดทางฝ่ายเงามันบ่จะเข้ามา โอ้ยวางในเย็นพออีสร้างมาหาดูลมมันนะครับ
เออ
อีพอหมดแถวนี้ว่าเขาเข้ามาดำนะมี
เดี๋ยวพา ไปดู แม่แม่ซ่อนนะครับผมซ่อนหาอยู่หากินนะ อยู่ตรงบริเวณหน้าเขื่อนนะครับผมแถวนี้ก็จะมีวิถีชีวิต ประมาณนี้นะครับ ในช่วงเย็นๆเขาก็จะมาหาซ่อนกันนะครับ ก็จะเป็นซ่อนกุ้งซ่อนเนี่ยวนะแต่ลักษณะการ หาก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่นะครับ คือกุ้งเนี่ยอยากได้แค่กุ้งเราก็ต้องหาซ่อน แบบที่ผมพามาดูเมื่อกี้นะครับก็จะเอาสวิงลงไปซ่อนตามพุ่มไม้นะครับ ตามพุ่มไม้แต่ ก็จะมีอีก หนึ่งอย่างก็คือการซ่อนเนี่ยวนะครับก็จะหาซ่อนตามแหนตาม หน้าอ่างพื้นที่ราบทั่วไปนะครับ วิถีชีวิตของคนบ้านพรานหมีก็จะมี ประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ซื้อของกินอยู่ตามตะลงตลาดนะครับ ส่วนมากคือถ้าอยากกินก็ ขอแค่ขยันนะครับก็มาหาทำกินได้เลยนะอยากกินผักหวานก็ขึ้นป่าหาผักหวานนะครับ อยากกินหน่อไม้ก็เข้าป่าหาหน่อไม้อยากกินนั่นกินนี่ก็เข้าป่าอย่างเดียวนะครับลงน้ำด้วย นะ ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ในป่านะครับ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตในป่าเลยอย่างผมนี่อยากกินปลาผมก็ลงอ่างเก็บน้ำ หากินปลา <laughs> ไม่ใช่ลงไปหากินแบบนั้นนะครับก็คือลงไปหาแบบ เอ่อ ยังไงดีไปหายิงปลา ช่วงกลางคืนนั่นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไฟไหม้ป่านะครับตรงบริเวณนี้ก็คือ ไฟไหม้มาทั้งหมดเลยนะ ดีที่เจ้าหน้าที่อุทยานมาควบคุมไว้ทันนะครับข้างบนก็จะไม่ค่อยไหม้ ก็จะไหม้ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งเลย ผมก็เดิน เอ่อเลาะๆแหละๆ จนไปถึง ข้างล่างนะเดี๋ยวผมจะพาไปดู แม่แม่ซ่อนเนียวกันนะครับหลังจากที่ดูเขาซ่อนกุ้งแล้วจะพามาดูการซ่อนเนียวนะครับ ป่าไม้แถวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มเขียวขจีขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเ เดือนเมษายนนะครับปลายเดือนเมษายน ฝนก็ยังไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ก็พายุมานะครับโอ้โห ผมนี่ จนกลัวนะไม่ค่อยได้ขึ้นป่าเลยเพราะว่ากลัวพายุเข้าโอ้แมงอะไรนี่ ทำไมมันไต่แบบนี้นะครับ เนี่ย ไต่เร็วเกิน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของชาวบ้านนะครับในสมัยก่อนนะ ก็จะมีต้นมะขามนะครับ ต้นมะขามต้นหมักเฟืองนะครับหมักเฟือง หมักเฟืองหมักเฟืองนี่ครับ แล้วก็จะเป็นป่าสับปะรดนะครับนี่เป็นป่าสับปะรดหรือว่าป่าหมักนัด อันนี้ก็จะเป็นต้นมะขาม แล้วก็ต้นขนุนข้างในนะครับ มะกะถินก็มีนี่ สับปะรดทั้งหมดเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะมีชาวบ้าน คนในสมัยก่อนนั่นแหละครับ ก็ โอ้ คือเจ้าของสวนก็ กลับบ้านเก่าไว้แล้วนะครับ นี่ เขาก็มาปลูกไว้ตรงนี้นะ ส่วนมากก็จะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก อาหารสัตว์นะครับผม ก็จะเป็นนกหนูนะที่เข้ามากิน สับปะรด แล้วก็พวกมะมี่นะครับมะมี่ขนุนหรือว่ามะขามนั่นเอง นะ นี่ก็จะเป็นในระหว่างทางที่ผมเดินกลับนะครับ ก็จะพบเจอสวนของชาวบ้านนะ ก็คนสมัยแต่ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีใครขึ้นมาทำแล้ว เพราะว่าเป็น เขตอุทยานทั้งหมดนะครับนี่ โอ้โห ตอนแรกก็คือกะว่าจะมาดูเขาซ่อนเนียวนะครับ แต่เขากลับไปแล้วนะ ผมเดินลงมาจากข้างบนนู่นนะครับผมนู่น เดินลงมาประมาณหนึ่งกิโลนะครับ พอมาถึงจุดนี้ก็คือ เขา กลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ แดดก็ยัง ร้อนอยู่นะ นี่บรรยากาศก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่ได้ ถ่ายตอนที่เขาซ่อนเนียวนะ เพราะว่าเขากลับแล้วนะครับ เหลือแต่ เหลือแต่ผมนี่แหละกำลังเดินไปรถ แล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม อี พี นี้ก็จะ ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เข้าป่านะครับ คือเอ่อบ้านผมนี่เป็นฮีทสโตรกประมาณ สองสาม คนแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ขึ้นป่า ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนไฟป่าก็เริ่มมาอีกแล้วนะครับ ถ้าขึ้นไปนี่กลัวมันเป็นอันตรายนะครับ กลัวแบบ เอ่อเป็นลมกลางป่านี่มันจะแย่นะครับ ไม่ค่อยมีชาวบ้านขึ้นภูขึ้นผาสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ สูงสุดอุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสอง องศานี่ก็ ร้อนมากๆเลยนะครับ ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะ อยู่บนยอดเขาแถมยัง มีไฟป่าด้วย อากาศก็ไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ผมก็เลยยัง ไม่ได้ขึ้นภูเขานะครับ ช่วงนี้ก็เลี้ยงไก่ไข่อยู่บ้านครับผม ไปเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผม อี พี นี้ก็จะมีประมาณนี้ก็สวัสดีครับ